สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตึกกาลินาแล้วนะครับ พี่นนท์ครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
วันนี้สอนสอนมวยน้องอยู่
โอ้โหสอนมวยน้อง
ผมว่าเวลาเล่นซิลผมว่าต้องแบนคิกซี่ละ
นอนแพ้แล้วแก
นี่ครับวันนี้พี่นอนติดไข้หวัดใหญ่ครับถ้าแพ้ก็ไม่แปลกครับผมหยอกหยอก
ไอ้ปอมเอาแมสมาปะเนี่ย
ไม่ได้มา
โอ้ยกูบอกให้เอาแมสมาด้วย
ลืม
แล้วมึงนั่งอยู่รถคันเดียวกับไอ้นอน
ไม่อะไรผมทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไอ้นอนไอ้นอนก็ถ่ายแล้วบอกว่าวันนี้ปอเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็บอกว่าถ้าแพ้ไม่แปลก
พี่นอนเป็นไข้หวัดใหญ่ครับผมลืมมาแมสมาผมต้องผมต้องทำอย่างงี้
มาดูกันครับว่าใครจะเป็นฮีโร่มาเปิดประตูให้เรา
มาฮีโร่เว้ย
เต้แฟนคลับซื้ออะไรมาให้บ้างวันนี้
อืมอันเดียว
อะไรสับปะรดเหรอ
สับปะรดอะไรไม่รู้
ภูแลเปล่า
สับปะรดเล็กอะ
กินหมดเปล่า
ไม่รู้
ปกติชอบกินอะไรสับปะรดเหรอ
สับปะรดมะมะม่วง
มะม่วงสับปะรดนะครับคุณ Erez นี่ครับเป็นมังครับวันนี้คุณธนา
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตึกกาลินาแล้วนะครับ พี่นนท์ครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ดูหน้า
มีความพร้อมแค่ไหนครับวันนี้
เต็มร้อยเต็มร้อย
เฮ้ยขนาดเขาป่วยเขายังเต็มร้อยอ่ะคุณพร้อมแน่ๆใช่ไหม
แน่นอน
โอเคครับพี่นนท์เราเต็มร้อยทุกแมตช์ มาถึงก็ไอ
หนีด้วย
เฮ้ยรู้สึกผิดเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
ไอจนแว่นขึ้นฟ้าดิคิดดูดิ
ใช่ครับ
วันนี้คิดว่ามีความพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมมาก โคตรพร้อม
มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
วันนี้พร้อม สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สองร้อยสามสิบห้า
เยอะมาก
วันนี้บรรยากาศ After Match ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับทุกคน save เสียง
เงียบหรอกพี่เสียงไอ
เออมีเสียงไอนะครับวันนี้
ตั้งแต่มา
เทปนี้จะเงียบๆหน่อย
ตอนนี้เงียบเพราะเนี่ยมีรุ่นใหญ่มา
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
วันนี้เป็นไงครับคุณไอป๊อตโปวันนี้ผมยังไม่ได้พูดกับคุณเลย
เป็นคนธรรมดา
แต่ไอไม่หยุดเลยนะ
ผมไม่ได้ไอเมื่อกี้พี่โอมไอน้องเนี่ยพี่โอมไอ
พร้อมไหมครับ
โอ้ผมก็มีความพร้อมแบบค่อนข้างจะพร้อมมากๆครับผมใช่อะไรเนี่ย
วันนี้ผมต้องอยู่กับคุณเยอะหน่อยคุณปอคนอื่นสภาพไม่ไหวเลยไอเต้ก็อยู่ไกลเหลือเกิน
ดูไอปอเนี่ย
ผมก็โดน
ไล่ staff ครับ staff ลุกด้วยครับน้องผมจะเซตครับ
พอดีสอนสอนมวยน้องอยู่
โอ้สอนมวยน้องคุณโดนนะคุณโดนคอมเมนต์ใน Aftermatch นะ
รอดูเลยว่าใครจะหมู่หรือจะจ่า
staff ครับน้องผมเมื่อยแล้วครับ staff
เฮ้ยพักร้อยก่อนรองเท้าก็มีการเวทโดนยกแป๊บเดียวด้วย stun แป๊บเดียว
เส้นทางนี้พี่เดินมานาน
มวย skill stun มีสาม skill อ่ะ
ไอปอเขาเดินมานานกว่ามึงอีก
เอาดีใช้ได้ไหม
ดาบสายฟ้าช็อตแรง
คอนเทนต์ Aftermatch กลายเป็นแบบ staff แข่งกับ pro player แล้วอะ
ไม่ทันก็ได้นะครับสำหรับบอลวาร์ป มาเสียตรงนี้นะพี่ชูกดตัวนาฬิกามาทันทีครับแล้วแน่นอนว่าเจ้าตัววางซาเข็ดกาวไว้แล้วเกี่ยวมาทางด้านน้องแมงกำลังจะตายกดแข่งยื้อไว้ก็จริงแต่จังหวะที่ร่วงมาตรงนี้นี่กลายเป็น
ฟรีครับ
เสียไปก่อนครับแค่สัมผัสนะฮะ
อ่าแล้วเจอพี่ชู
ผมทัดแล้วพิชูตรงนี้กดแข็งมานิดนึงในโดดก่อนแล้วเปิดทางด้านสังเกตการมาแต่กลายเป็นว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นส่งของนาฏกรรมหมู่หรือเปล่าครับทางด้าน Erez ได้ยิงฟรีจากทางด้านหลังยิงฟรีจากทางด้านหลังตรงนี้ Erez หายไปก่อนแต่ว่ามีก่อเกิดอย่างที่บอกคิวคิวพยายามจะฝืนเล่นอยู่แล้วสุดท้ายเลยแค่คิวคิวคนเดียวทางด้านของ Talon เข้ามาปาดตรงนี้เก็บไป
ตาต้าไปแล้ว
เวฟล่างมันมาเข้าด้วยครับแบบนี้ไม่น่าจะมีคนครั้งแรกในคู่นี้เป็นทางด้าน Talon ที่เปิดไปก่อน
ซ้ำๆคำว่าชนะไม่มีจริงเลยสักครั้ง
รักษาความปลอดภัยของ Talon
แต่ฉันยังมีหวัง เมื่อชีวิตนี้ได้เดินทางมาเจอเธอ มันจะมีพลังวิเศษ
อ้าว
หายเลยครับโดนยกด้วยนะครับ
มามาเจอดีบูมแล้วปิดหลังมาด้วย Ntnz ชกหน้าไปหนึ่งสามมาเลสวายยังไม่ไหวครับต้องวิ่งกลับบ้านเลยครับพยายามที่จะเคลียร์แล้วเกอร์มาแล้วฟาดอันตีไปก่อนแล้วโอ้ยเลือดมันโดนทู damage อ้าวปาดไปตรงนี้แล้วขณะนี้เอสวายเข้าไปแนบหน้าแต่ damage ข้างหลังอยู่ตรงไหนน้องแบงค์จะเข้าไปน้องแบงค์ก็จะตายอยู่แล้วครับดีบูมยังยิงอยู่ดีบูมยังยิงอยู่ดีบูมล้มลงไปจังหวะนี้มีก่อเกิดลุกขึ้นมายังยิงไอ้บอลพยายามจะปาดหนึ่งทีแล้วปิกปาดล้มไปได้ก่อเกิดแต่ว่าดีบูมก็ยังยิงแล้วมาแบบนี้สี่คนแล้วพร้อมที่จะผลักทิ้งไปแล้ว
แล้วยังไม่จบ
มันค้างมันคาวันนี้ต้องขอ
ได้แต่ว่าจังหวะ
ก็เธอคือถ้วยทองปล่อยไปก็เงาเงาเงาปล่อยเธอก็เงาเงาเงา
เลนถอยหน้าตัวไอ้บอโปขยับเข้าไปสวายเข้ามาจี้ มาแล้วยกใส่ดูดไอ้บองโปบองโปไม่ทันได้ขยับเลยครับหายไปตรงนี้ตามเข้ามาเล่นต่อหน้าตัวไมล่าก็จิ้มเก็บไปด้วยครับแล้วกันว่าเก็บเซตนี้ปล่อยหน้าตัวก็เยี่ยมไม่
ที่ฉันไม่เคยได้พบเจอ
ต่อสามครับ หนึ่งก่อนครับ
มันจะมีพลังวิเศษ เสกฉันเป็นคนพิเศษที่ไม่ยอมแพ้
โหมาครับทางด้านของไอป๊อปโปและไอป๊อปโปแล้วเจอหน้าของไอป๊อปโปก่อนลูดพิชูไปแล้วฟิงเกอร์ไปแปะโดนไหมดังนั้นไอป๊อปโปตามไปขวดแล้วได้ดีมุมแล้วอัดกับมันพิชูหมดนะหมดเวลาของการชุบชีวิตแล้วไปก่อนนะไอป๊อปโปเจ็บเหมือนกันแล้วพยายามที่จะเข้าไปเคลียร์ครับคนละนิดคนละหน่อยครับพยายามจะเคลียร์แล้วโอเวอร์มาแล้วเอสวายยังติดพันกับ Difoxn ด้านข้างแล้วเอาคีบเข้ามากดชุบมาแบบนี้แต่ตีบ้านตีบ้านลูก
วันนี้อยากวัดใจ จะเป็นยังไงก็ยังดีกว่าให้มันค้างมันคาวันนี้ต้องขอลองก็เธอคือถ้วยทองปล่อยไปก็เงาเงาเงาปล่อยเธอก็เงาเงาเงา
ไม่ตายครับตรงนี้สามศูนย์หนึ่งแปดสอง damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ส่วนลดในไฟห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหยื่อล่อที่มีชีวิตครับนี่คือ Erez
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเกมคู่สุดท้ายในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็น Talon นะคะที่สามารถเอาชนะไปได้ สาม ต่อ หนึ่ง เกม เย้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเต้ Erez แล้วค่ะ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็ Erez ครับ ตอนนี้อยู่ทีม Talon เล่นตำแหน่ง carry ครับ
carry โนหนึ่งเอาอะไรมาเกินต้านในช่องแชทบอกว่าเต้เอาสุดจริง
<laughs>
เออ
ต้องเอาสุดอยู่แล้ว
เอาสุดอยู่แล้วนะ เอาสุดเน้นสุดไม่เน้นทรง
อ่า
อ่าแต่ก็ชนะนะ
ใช่ครับ
อ่าในสามเอยในสี่เกมเนี่ยชอบเกมไหนที่สุดคะที่แข่งมา
เกมสองแล้วกันครับ เกมเอลสุถือว่าได้ซูมอยู่
เกมสอง
แต่ก็
ได้ซูม
มีว่าวบ่อยอยู่
เอ้ยแต่ก็โดนแม่นอยู่นะ
ก็มีโดนบ้างว่าวบ้าง แต่ก็สนุกดีครับ
เออเราก็แม่นซะด้วยนะ
เก็บเก็บ win rate เอลสุตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
นอกจากเก็บ win rate แล้วเห็นว่าเราเนี่ยเก็บคีริเม็ดส้มตอนนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วมีโปรเจกต์ต่อไปไหมจะเก็บอะไรเม็ดส้มอีกไหม
ใช่ ก็รอซีซั่นหน้าครับว่าจะเก็บวิป
วิปเม็ดส้มอ่ามัมหมี่รอชมเลยนะ
<laughs>
เออใน stream ของเขานะเขาก็เป็นคนขยันเก็บเม็ดส้มมีคอนเทนต์คอนใจของเขา
ใช่ ซีหนึ่งก็ตัวหนึ่งจะได้แบบเฟี้ยว
เออกะกะว่าจะเก็บเม็ดส้มให้ครบทุกตัวเลยไหมสำหรับ carry
ๆใช่จริงๆผมอยากได้นะ
จริงเหรอ
ใช่ว่าจะเอาให้หมด
เออ ก็รอติดตามนะคะ ก็เป็นเหมือนกับ mission mission หนึ่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะ
ก็ได้ฝึกด้วย
ในตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่า Talon เองช่วงแรกๆอ่ะยังเปิดตัวมาไม่ค่อยดี แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มโหดขึ้นมากๆเลย อยากจะรู้ว่ามีวิธีการคุยกับในทีมยังไงบ้างหรือว่าแบบซ้อมหนักไหมคะ
ปกติก็เวลาเราแข่งเสร็จแบบว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะส่วนมากเราจะมีคุย replay ถึงแบบข้อผิดพลาดกันต่างๆอยู่แล้วครับในทีมสำหรับเรื่องซ้อมก็จริงๆก็ปกติก็ซ้อมแบบปกติครับก็มีซ้อมแทบทุกวันมีหยุดหนึ่งวัน
แล้วก็มีการแบบให้กำลังใจกันไหม
ส่วนมากจะเป็นในในเกมมากกว่าครับเพราะถ้าแบบหลังจากจบไปส่วนมากแซวกันมากกว่า
อ่าแซวกันพูดถึงเรื่องแซวในเกมที่เอ่อที่
<laughs>
สาม ที่เราเสียไปเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้นที่เราบอกว่าเราจะแซวพี่ป๊อต
อ่า อ๋อเกมเกมกบนะฮะ
อ่า
ก็เกมนั้นจริง ๆ มีช็อตหนึ่งที่ที่พี่ชูตอนนั้นแบบเดินเข้า L L ขวา
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขากด ulti เข้ามาแล้วแบบพี่ป๊อตแบบยืนนิ่งแบบไม่รู้ตัว แต่ผมก็ผมก็เตือนแล้วนะบอกว่า
เตือนแล้วไม่ฟัง
พี่ป๊อตมันกด ulti
อ่า
แล้วพอกว่าจะรู้ตัวโดนรวบตาย
โดนรวบ
ตายฟรี
โดนรวบตึงไปเลย ก็คือเหมือนจะกับเราเวลาแบบว่ามีใครแบบพลาดนิดนึงเราก็จะชอบแซวกันมากกว่า
ถ้าจบเกมต้องจบเกมก่อน
ให้แบบ จบเกมแล้วก็แบบสีสันแซวกันแบบเฮ้ยพี่ทำไมจังหวะนั้นทำแบบนั้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเวลาที่เขาออกมาจากตู้ทุกคนก็คือในสองทีมเวลาที่เขาแข่งกันนะคือเขาก็สนิทกันแหละเพราะว่าซ้อมด้วยกันบ่อยแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้เต้หน่อย
ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยครับซีซั่นนี้ก็พยายามจะจะพยายามเข้าไปในรอบเพลย์ออฟให้ได้ครับแล้วเอาแชมป์ให้ได้ด้วย
นี่เป็นกำลังใจให้กับ Talon ด้วยนะคะนี่ก็
ผม
หนูเข้าไปตายเลย
ผมโดนยกครับ
คนจะเกิดโดนคิกซี่หยุดนะ
คนกำลังจะโชว์ โดนคิกซี่ยก ผมว่าเวลาเล่นซิลผมว่าต้องแบนคิกซี่แล้ว
วันนี้เราก็ชนะไปได้สกอร์ สามหนึ่ง นะคะ พี่ๆทุกคนเก่งมาก ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราในแมตช์หน้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Talon ที เอช ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คนนี้กินไม่ได้นะกินได้มันไม่มีมันมีเมนูโคตรเยอะเลย
ใช่แต่แค่ signature มันคือไก่ทอดแค่นั้น
ตีตีตีกะเพราหมูกรอบไข่พี่กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
จำได้มัน
อะไร
อ๋อ
อ๋อ
อะไรนะเขียนเขาเห็นเห็นเขาเขียนไว้เนี่ยบอกว่าถ้ามึงนอนโดนปรับสามหมื่นหนึ่ง
เอาดี
อยากปรับอ่ะ
นอนแผ่แล้วแก นอนแผ่แล้วแก
อ๋อที่เขามองอยู่เห็นไหมนะ อ่ะพอนอนเลย
ก็ต้องทดลองก่อนซื้อไงไม่ได้เอาเท้าขึ้นไม่ได้เอาเท้าขึ้น
เป็นไงครับคุณปอวันนี้มากินข้าวกับทีมครั้งแรก
หลายครั้งแล้ว
มึงก็ดึงไม้มาถึงแบบชนะแล้วมากินไง
อร่อยครับ
อร่อยครับ พี่ลีครับหวานรบกวนเอากล้องไปจุ่มๆน้องๆให้หน่อย
แป๊บนึงนะผมจุ่มตัวเองก่อนผมจุ่มตัวเองก่อนนี่ไอ้ได้อยู่
เซลฟี่ได้เหลือ
ไม่มีไม่มี
ไม่ตัวเมียนั่นก็ของผมไปไหนแล้ววะ
สั่งอะไรครับเราสั่งอะไรครับ
กุ้งอะเทมปุระ
อ๋อเทมปุระทอดอยู่ครับของเด็กอ้วน
ต้องกินมาอะไรวะ
ไม่กินมันมาแล้ว ทำไมวันนี้ปีศาจซิลแผงลิ้นไม่ออกครับ
ติดแอคตัวนี้ติดแอค
ติดแอคเหรอ
เท่าไหร่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปีศาจซิลตอนแรกวางวางภาพไว้ยังไงนะ
วางภาพคือสิ่งที่มันติด stack อยู่แล้วมันยึดติดกับไบโอผมจะโดดไปปุ๊บ stack ระเบิดปุ๊บไบโอมีไบโอก็จะติด stack สองผมก็จะปาหนึ่งจะโดดได้อีกหนึ่งรอบแล้วผมก็จะโดดไปตรงที่คิกที่บิ๊กแล้วผมก็ตับแล้วพอตับเสร็จผมก็จะปาหนึ่งแล้วกดแข็ง
มันจะได้ประมาณสองตัวอย่างต่ำ
ใช่แล้วพอหนึ่งกลับมาจากแบบพอหนึ่งโดนคิกที่ไปกับปุ๊บผมก็จะโดดออกได้
และและและในความและในความเป็นจริง
โดนไปปุ๊บโดนยกตาย
ไม่อยากได้แต่ฝันต้องชนะใจเธอให้ได้จากใจที่รักเธอที่มันไม่อยากเสียเธอ ปล่อยไปก็เงาเงาเงาปล่อยเธอก็เงาเงาเงา